ครึ่งปีแรกโรงงานปิดกิจการกระทบต่อคนตกงานกว่า 10,000 ชีวิตส่อแววอีก 1,700 แห่งที่จะรับชะตากรรมในการปิดโรงงานหลังจากนี้ เราจะไปติดตามถึง 4 ปัจจัยทำไมถึงเห็นตัวเลขที่มันกระโดดขึ้นมาเยอะขนาดนี้ใน Market Setup นะคะ แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ในเชิงลึกกัน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Channel ของ Reporter Journey รวมถึงอย่าลืมไปกดไลค์กด Follow นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Reporter Journey กันด้วยค่ะ ทีนี้มีการรายงานค่ะว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ประเมินเลยนะคะว่าตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก มันกลายเป็นว่าผู้ประกอบการไทยบ้านเราเนี่ยแหละ ต้องปิดโรงงานไปแล้วกว่า 360 แห่งด้วยกัน ถ้าถามว่าเม็ดเงินมูลค่าของการลงทุนที่มันหายไปจากการปิดในตรงเนี้ย 9,400 ล้านบาท แรงงานที่ถูกเลิกจ้างบังคับให้ออกบ้างใดๆกว่า 10,000 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับ 2 ปีที่ผ่านมา แล้วยังมีการประเมินด้วยนะคะว่ายอดการปิดโรงงานมันอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 700 แห่ง หากรัฐบาลปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ ทีนี้ก็เลยกลับมามองนะคะว่าการปรับเพิ่มค่าจ้างเนี่ยเป็น 400 บาท มันจะกระทบต่อเรื่องของการปิดโรงงาน มันจะกระทบต่อในแง่คนตกงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะเราก็เคยรายงานกันไปนะคะว่าการปรับเพิ่มค่าจ้างแรงงานเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อในแง่ภาคอุตสาหกรรมอย่างไรบ้าง แต่พอมีเหตุผลเรื่องนี้มาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรากลับมาคิดอีกแล้วนะคะว่าการปรับขึ้นค่าจ้างมันก็ส่งผลลบได้ด้วยเหมือนกัน จึงประเมินนะคะว่าโรงงานไทยมีแนวโน้มในการปิดกิจการแล้วก็เลิกจ้างเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า 1,700 แห่ง สาเหตุหลักๆในมุมของทางสภาอุดที่ได้ให้ข้อมูลกันมานะคะว่าเอ้ยทำไมในรอบนี้ถึงตัดสินใจปิดโรงงานแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรเลย คือเรื่องของสินค้าส่งออกของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ มันได้รับความนิยมลดลง ความเวลโนนมันหายไปนะคุณผู้ชม พอความเวลโนนมันหายไป มันไม่มีสินค้าใหม่ๆออกไปสู่ตลาดค่ะ โดยเฉพาะพวกกลุ่มสินค้าไฮเทคที่มันเป็นเทรนด์ของโลก ประกอบกับการขยายตัวของคู่แข่งนะคะ บางทีเราว่าเราแข่งกับตัวเองน่าจะพอแล้ว แต่จริงๆแล้วคู่แข่งเขาไปไกลกว่าเราอีกนะคะ โดยเฉพาะคู่แข่งในภูมิภาคที่เขาเองก็สามารถผลิตสินค้าในกลุ่มเดียวกับเราได้ เช่นอะไรบ้าง รถยนต์ค่ะ พวกสินค้าส่งออกอิเล็กทรอนิกส์แม้กระทั่งอาหารด้วย เรื่องที่2 อันนี้ ไปเจาะลึกกันถึงต้นตอนั่นก็คือโครงสร้างอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนใหญ่บ้านเราเป็น old economy นะคะ เป็นอุตสาหกรรมเก่านั่นเอง และเป็นการผลิตแบบขั้นกลาง หรือว่าเป็นแบบผู้รับจ้างผลิต OEM มันก็เลยทำให้อุตสาหกรรมไทยมันขาดเทคโนโลยี มันขาด innovation ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนากระบวนการผลิต หรือแม้กระทั่งพัฒนา product ใหม่ให้มันตอบโจทย์กับความต้องการของตลาด หรือว่าตอบโจทย์กับเรื่องของ demand ของโลกนั่นเอง เรื่องที่ 3 ค่ะ อันนี้จริงๆมันก็เป็นปัญหาคอขวดเหมือนกันนะคะ เรื่องของปัญหาต้นทุนทางการผลิต คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าต้นทุนทางการผลิตอ่ะมันมีแต่เพิ่มสูงขึ้น น้อยครั้งเลยที่มันจะลดลง และพอต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ มันมีทั้งเรื่องของค่าไฟฟ้า ราคาวัตถุดิบ ค่าแรงงาน ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเราคุยกันมาตั้งแต่เทปแรก ปัจจุบันเรายังคงอยู่กับดอกเบี้ยระดับสูงแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการไทยไม่สามารถแข่งขันได้ แล้วก็ต้องแบกรับแบบนี้สะสมกันเป็นดินพอกหางหมูนะคะ เรื่องสุดท้ายโอ้โหไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือภาวะเศรษฐกิจไทยนะคะ ถ้าเราพูดถึงภาวะเศรษฐกิจไทยก็ต้องตอบตรงๆเลยว่ามันไม่ดีแหละ พอไม่ดีแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ 1 เรื่องของตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมการเติบโตของประเทศไทย มันก็ขยายตัวช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนค่ะ ที่ก็อยู่ในระดับสูงถึง 91.3% สูงมากนะคะคุณผู้ชม แล้วมันเป็นตัวเลขที่ 91% ตรงนี้ต่อ GDP ประเทศด้วย แล้วเรื่องการจัดทำงบประมาณปี 67 ก็ล่าช้าค่ะ กว่าจะได้เงินมาลงทุนมันก็จะถูกขยับไทม์ไลน์ออกไป การเมืองที่ไม่แน่นอน ปัญหาการคอร์รัปชันอันนี้คือมีทุกธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศมันก็เลยทำให้เรื่องของความ trust ความเชื่อมั่นต่างๆ หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจประเทศของบ้านเราเองเนี่ยจะกลับมาฟื้นได้อย่างเต็ม 100% ก็คงจะไม่ได้เห็นภาพนั้นในเร็วๆนี้ นี่คือ 4 ปัจจัยที่ทางสภาอุดนะคะ ให้ข้อมูลกันไว้ แล้วก็มองว่าเป็นเหตุผลสำคัญเลย ที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยในบ้านเรา รีบตัดสินใจที่จะปิดโรงงานไป แล้วก็ไม่อยากจะแบกรับภาระตรงนี้ไว้แล้ว แล้วก็ไปโยนภาระให้กับทางแรงงานที่ก็ต้องตกงานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือว่าพอสำหรับคนที่ตกงานไม่มีงานทำนะคะ ก็ต้องวนลูปชีวิตตัวเองในการ search หาตำแหน่งงานใหม่ หรือว่า search หาออฟฟิศใหม่ให้กับตัวเองเพื่อสร้างรายได้กลับคืนมาเหมือนเดิม กลายเป็นว่ารายงานนี้เนี่ยเป็นรายงานจากทางกรรมการผู้จัดการ JobDB by Seek ค่ะ เขาบอกว่าตำแหน่งงานรวมถึงอาชีพที่ถูกค้นหามากที่สุดนะคะในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือตำแหน่งผู้จัดการตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง คุณผู้ชมว่ามันแปลกไหมที่ ระดับ tier บนขององค์กรนะคะพอเขาได้เงินเดือนที่มันเยอะพอถูกเลิกจ้างไปนะคะกลายเป็นว่าถ้าเขาจะไปหาออฟฟิศอยู่ใหม่หรือว่าไปเป็นผู้บริหารขององค์กรใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าองค์กรนั้นก็ต้องจ่ายเงินในหลักแสนกว่าๆหรือระดับเหยียบล้านที่จะต้องมาให้คนที่เพิ่งตกงานมาบริหารงานต่อนะคะนี่ก็เป็นอีกคอสหนึ่งที่ต้องแบกรับกันด้วย ซึ่งความแปลกแล้วก็ความน่าตกใจตรงนี้นะคะคือเขาเห็นว่า แพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็รวบรวมข้อมูลไม่ว่าคนที่กดเข้ามาหรือว่าคนที่ทิ้งเรซูเม่ต่างๆเข้ามาเนี่ยฐานข้อมูลของผู้สมัครกว่า 3,700,000 คนในประเทศไทยแล้วก็มีคนเข้าชมเว็บไซต์ของ JobDB เนี่ยมากกว่า 47 ล้านคนก็ถือว่าในตัวเลขนี้มันมีคำค้นหารวมถึงอาชีพที่อยู่ในกลุ่มเดิมค่ะก็คือกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของ Head เลยนะคะนั่นก็คือผู้จัดการผู้บริหารระดับสูงค่ะทีนี้มันก็เลยสะท้อนว่าจากภาวะเศรษฐกิจรวมถึงภาคการผลิตที่มันชะลอตัวลงโรงงานต่างๆปิดตัวลงไปอุตสาหกรรมไม่ตอบโจทย์ใน ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเท่าไหร่นะคะรวมถึงผู้ประกอบการหลายรายก็ปิดตัวลงเลยเกิดการเลิกจ้างพนักงานมาแบบนี้แต่สิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือว่าถ้าเราเห็นว่า ตำแหน่งงานที่เรา search หากันไม่ว่าจะเป็นในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมามันกลายเป็นว่าเป็นระดับ tier บนทั้งนั้นเลยนะคะไม่ค่อยมีการ search หาตำแหน่งงานที่มันอิงเกี่ยวกับเรื่องของ soft skill หรือ hard skill นั่นหมายความว่าสิ่งที่มันสะท้อนในตอนนี้คือจำนวนแรงงานนะคะเริ่มที่จะขาดแคลนเกี่ยวกับภาวะที่มันต้องรู้ว่าจะต้องอยู่ในอาชีพไหนสมัครงานในประเภทไหนถึงเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในฝั่งของแรงงานบ้านเราค่ะบางทีเรื่องบางเรื่องหรือว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันอย่างเช่นการปิดตัวโรงงานไปแบบนี้และพอเราต้องใช้ช่วงเวลาในการหางานใหม่กลายเป็นว่าเราก็ต้องใช้ทักษะเดิมซึ่งก็เป็นทักษะที่เราใช้กันมา 40-50 ปีนะคะโดยที่เราไม่ได้หาตลาดใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้ปัญหาเรื่องของคนไม่มีงานทำมีมากยิ่งขึ้น แล้วสิ่งที่เราขาดก็คือว่าทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ AI หรือว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆที่ตลาดเป็นที่ต้องการมากกลับกลายเป็นว่าไม่ถูก search เลยนะคะในเว็บไซต์ของ JobDB ในครั้งนี้นี่เป็นช่วง 2 สัปดาห์ที่รายการ Market Setup ได้นำเสนอข้อมูลแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเทปหน้านี่เป็นการบ้านต่อเลยนะคะว่าในเรื่องของ Soft skill หรือว่า hard skill อะไรที่ตลาดแรงงานต้องการมากที่สุด เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้เรารู้ว่าเนี่ยแหละเราไม่ควรจะอยู่ในภาวะของการตกงาน หรือถ้าเกิดสภาวะของบริษัทปิดตัวอย่างกระทันหัน แล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เราต้อง make ตัวเองยังไงให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานณปัจจุบันและในภาพของอนาคตด้วย เดี๋ยวยังไงเทปต่อไปของ Market Setup จะนำข้อมูลเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในการที่จะต้องมาร่วมแชร์ข้อมูลหรือว่ามุมมองที่ต้องมาคุยกันเกี่ยวกับโรงงานที่มันปิดตัวมากยิ่งขึ้น คนตกงานมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลอะไรจะมาแชร์ร่วมกัน หรือว่ามีแนวทางออกอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องของ skill ที่ต้องการในตลาดณปัจจุบันก็สามารถมาร่วมแชร์กันได้นะคะ ทั้งในแฟนเพจ Facebook ค่ะ รวมถึงใน YouTube Channel ของ Reporter Journey ค่ะ